สบายดี
สบายดี
เพิ่นมาอีกแล้วเพิ่นว่าแซ่บแฮงเนาะ
กำลังแอนทีนะ แซ่บ
สบายดีอาจารย์นางผมยาว
ไอ้กะแอร์กะเย็นชุ่มฉ่ำ
แม่นบ่บ่แม่นว่าประสดใส่บ่
เอาว่าแท้แล้ว
ว่าแท้แหล้ว
อะ แม่ปุ้งนี่เป็นยังไงแม่ปุ้งนี่คือว่าน่ะคือยังสวยแบบฉ่ำอยู่
สบายดีอลิซาตาตี อืมปุ้งได้นี่เห็นบ่นี่
คำว่าใส่เข็มขัดนี่มาหูเลย
บ่
น้องไว้ใส่เข็มขัดยัน
ใส่ก็ใส่บางใหญ่
ต้องใช้อันใหญ่ๆยันคาบูฮูนะว่าปุ้งนะ
อืมปุ้งสี่เดือนแล้วยังบ่ปุ้งอยู่ท้องเลย
ใส่โซ่
กับแม่หัวสาวเนี่ยเนาะ
อ่า
อันนี้ผู้นี้เมื่อใดสิทัน เอาตอนเผลอตอนนี้แหละตอนเผลอตอนนี้แหละคำใหญ่ๆนี่แหละ
เออไปเที่ยวก่อนมาเที่ยวฝรั่งฝรั่งก่อน
ยังทาพลัง
บ่
ไปจะไปเที่ยวไป
ไปเอาอยู่แถว
ไปมือ
แถว
ฝรั่งคนบอก
นี้ไปมือนี้บ่หรือไปมือใด
เออ
มื้อหน้าก่อน
คุณแรก
มือใด
ทริปหน้าทริปหน้า
ที่หน้าส่วนเนี่ยเด้อ
หาเงินก่อนนะ
โอเค
ส่วนแน่
อากาศเย็นๆแต่สิไป
เมื่อน่ะอยากไปอยู่ทางฝรั่งครับบ่มีคนขับรถให้
ค่ะ
ท่านไปผู้เดียว
อืม ขับเองวะ
อืมชวนนึกว่า
อืม
คนเดียวฮะ
อยากนะบ่อยากครับ
ไปก็ไปคนเดียวแหละเมื่อนะบ่มีคันมีคันเจดวงอยู่ก็ยังให้เจดวงแบบว่าขับรถให้ไปนำ
ไปคนเดียวอันตรายมันเหงา มันเหงา
แม่นบ่คืออันเนี่ยเพิ่นเพิ่นไปกับเป็นคู่เนาะ
ไปบ่
แม่น
คนมีคู่ มีแล้วบ่คู่เดี๋ยวนี้นะ
ยัง
ยัง
บอก
ตอบไปของ
บอกว่าจะหาให้หาให้บ่เห็นได้
ยูซิโน่ในแห่งลายเหรอวะ
หลายแต่ขบวนนั่นขนาดขนาดกระเป้อยู่แต่เขาเลือก
ไป
จะต้องไปดงเห็นใช่ปะ
เออ
ไปดีสงกรานต์อยู่โรงเรียนเด้อ
แม่นบ่สิได้บ่เลย
ไปเที่ยวแซงสงกราร
ได้น่าจะ
ฮะ
บอ
จักเด้สิหาหมู่ไปอยู่
ไปแม่มืออื่นนี่มีมีงานไหน
ไปใส่ อยู่ใส่
อยู่โรงเท
วันเกิดน้อง
อยู่โรงเรียน
น
ทราย
วันเกิดของสลา
อ่า
บ่
ไปไหม
ประเจดหมูปิ่นจากที่ท่านบอกหมูปิ่นนี่
พันพันสั่ง
ทัน
เอาไก่ไปปิ้งเลยนี่
เอาไก่ไป
รถอยู่ได้
โอ้
สั่งหมูปิ้ง
ไปไปฝากเนาะไปฝากตัวเป็นน้องสะใภ้
อืม
อ่าเลี้ยง
เออ
น้องชายคน
เอาเลย
สะพายลาวะสะพายลาวะ
นอกน้องชายลาต้องเรียกต้อยไว้ก่อนเนาะเนาะป้าอาลิตา
เลี้ยงเอาเลย สิบสี่สิบสี่ปี
ฮะ สิบสี่ป้าเลี้ยงอีกประมาณสี่ปี
หมื่น บอสบอสเยอะประมาณสี่
ประมาณสี่ปีสามปีนะสิบเจ็ดนี่ได้อยู่ป่ะฮะ
พี่แปดพี่แปด
สิบแปดบ่
เอาไว้หกสิบแปด
สิบแปดเหรอ
บัวอาลันกันแล้วว่าแต่ตั้งแต่สิบหก
เฮาฮะ
อืมสิบห้าหรือสิบหก
พี่มหา
อ่า
สิบหามีแฟน
พี่มหาเริ่มมาก
บอสิบสิบห้าสิบห้าเจอนางทั้งหาก่อนกูจักนางทั้งหาแล้ว <laughs> งงงงงงนางทั้งหาบูฮูอะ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 
เห็ดเป็นใสๆเลย
ไอ้
ฮะ
บอกโอ้ยคิดทัน
ทำเป็นเรา เราบ่ทันเลยเราใส่
เออ ผิดมาหันใส่อยู่กันหมด
คนคิดบ่ทัน คนนี้สงสัยฮุกกับหมู่นี่
อายุนี่
เพราะว่าเป็น
นางนางหาตบลงบ้างพอ
ได้ได้พวกกันหมดเลย
ฮะต้องต้องเฮ็ดมือจังไดก่อนเมื่อกี้เป็นเฮ็ดมือจังไดจะเข้าใจ
นั่นนี่แหละ
เออนางตั้งห้า
นั่งหา
เอาหานางอะไรละ
อะสรุปนะ คุยกับอากอยไปลงประกวดปะ
หืม ไม่ได้ตัวแม่
เบิ่งหุ่นเบิ่งห้อยแล้วมันแบบว่ามันเป๊ะทุกอย่าง
มันกายยามขันบอกปีหน้า
อืม
ปีนี้เขาได้เลยดิ
บอเฮากับฝึกบุคลิฝึกไว้เฮาก็ไปหาสปอนเซอร์ไว้ก่อนแบบสิ
ได้ไม่ไปหา
นี่
ว่าคนเสียอันนั้นนี่
ก็ได้หั่นแหละ
เฮียนเฮียนจากเดือนสามเดือนเหรอ
สามเดือนเท่านั้นสามสี่เดือน
เฮียนทั้งความโห่เฮียนทั้งอัน
โอ้ยเรื่องเว้าจะเก่งอยู่แล้ว เวลาเว้าในไม้ไว้ไม่เห็นป่ะเวลาเพิ่นออกกล้องคนละอย่างนะ
อืม
เอาไว้บางทีมันเกินเวทีมันตื่นก็มีโต๊ะ
กาบอนเน่กาบอนเน่
เก่งดิ
เก่งเก่งจะตด
เก่งจะโต๊ะ
ตำหงมันแล้วตำหงมันแล้วตำหงแล้วตำบักทัวอุ้ยตื่นเต้นเห็นคนงามกลัวปีกไก่กับมันแล้ว
ตำทั่ว มาครัว
เห็นทำงานกู
ปีกไก่กับมันแล้วเพิ่นว่าแซ่บแห้งห่านนี่
มักตำมักถั่วแห้งเลยนะ
มักตำบักทั่วบ่
สิมึง
คือบทส่วนน้อยมาแน่
เอาละมังนางไก่
เมื่อนี้นางน้อย
เพิ่นกลับบ้านมื้อนี้เพิ่นเห็นสมมาพ่อแม่
เมื่อแต่เมื่อคืนนี่ละบางเถื่อวันที่
สมมา
สิบนางไก่ก่อนมา
สิบสี่สิบห้าเขาเลยรวมโตวกันหลิ
อยากไปอยู่มันถักบุมีหมู่ไปไปคนเดียว
วันที่สิบสี่ที่สิบสี่แล้วเฮาซิมาลินอยู่บ้านเมีย
อืม
สิบสามแหละมืออื่น
ฮะ
นะ
อ่าผู้บ่าวสาวน้อยอยู่บันเดือ
มันเดือมีบ่
หัวปืน
ทหารก็มีอยู่บ่
อุ้ยอ้าวตัวเองใครทหาร
โอ้ย
เขาสิติดต่อให้หรือว่าจังใด
มีมาเหรอ
อ้าว เห็นบ่ให้ไปหาเองมันก็บ่ได้ดอกแบบนี้
บ่มีนะ
กายทางเด้อคุบเอา
คุบเอาเลยบ่
เลย
เนาะ
มาได้กินข้าวเด้อ
รู้ไออิงไปตอนนั้นได้ได้
มันก็จะคุบเอา
ก็คุบเอา
อันนี้แม่นี่
หึเป็นอย่างโอ้ย แม่ปุ้งเฮ็ดนั่นนี่แม่ปุ้งทานทาน
ได้
แม่ปุ้งเห็นในโต๊ะเลยพาเก็บเข้าไปปั๊บเลยเนาะ
ไป
ต้องใส่เสื้อ
ว่าลิ ตกใส่เสื้อบ่ลิต้าเห็นบ่
เห็นตกสิพื้น
เห็น อืม
มันอยู่เมื่อต้องคือกันยังเก็บเอา
เอออันนี้ก็เก็บเสียดายคันบ่มีคนเห็นให้เก็บจ้ะแสดงแซ่บแห้งคนกินหมดเด้อจุเจ้า
ฮะ
แซ่บแห้ง
แล้วหิวอีก
หิวอีกคันเพิ่นมาดูดูๆสิมีโปรโมชั่นนะ
อืม
ห้าเทื่อแถมหนึ่งเทื่อแบบสิ
ป้า ไปดีมาหาเรื่องสองเถื่อแล้วได้นี่นับ
ห้าเทื่อ
คือบอกว่า
เอา
บ่
ว่าหาโตแถมหนึ่งโต
โบห้าเทื่อแถมหนึ่งเทื่อซาแบบนี้
ปัญหาโตสมุดมากับแขกหลายคนสามสิบโตคนละเพิ่มสอง
ฮะกะสีมีอยู่แบบว่าเนาะพาแขกมาดี
อ่า
ก็คือแบบ
มีเปอร์เซ็นต์อีกวะ
อันนี้ปากกาคือ
สำสำคัญเกิดขึ้นมาเรา
แม่ก็คือแขกทัวร์มาเนี่ยเขาก็ต้องให้พวกไกด์พวกอย่างนี่คือน้ำแบบสิเขาก็เอาน้ำเอาอย่างแล้วก็บางคนก็บอกกินข้าวแต่เอาเปอร์เซ็นต์แบบสิก็มีนะสมมติเอามาสามสี่สิบแบบสิห้าสิบรถเมล์หนึ่ง
อืม
อืม
อาลันเนาะ
อืมจะทำไปประกัน
ขนาดเอาเมียแห้งหล่อเนาะอิสาเด้บ่หนาข้าวเอาเด้
เอาสายตาแมว
นะ
แรงนะพี่อะ
มันบ่แมนจ้องแต่ดนแหละเพนว่ามาฮู้มันละทีหลังเพนว่า
บ้า
สิแต่งงานแล
เลี้ยง้ไกลๆไปหลายตัวเติมเนาะ
ว ตตอนนั้นบ่ได้เรียกตอนนั้นเพิ่นยังน้อยเดี๋ยวเพิ่นใส่ตอนนั้นผมยังหลายกว่านี้ได้ลกหนาผมยังหลายได้
ก็แม่นั่นแหละ
พี่
ตอนนี้เพิ่นก็หล่อหล่อ
ตรงหัวลงตา
หล่อ
ตบหัวแล้วรูปร่างนะ
คือฮู้ อย่าเว้าแน่นั่นกว่าอุตส่าห์ภาพภาพพจน์ดีขนาดนี้
จ เริ่มแซ่บ
จำกินหลายๆจังแบบว่ามีเนื้อมีหนังเพราะว่าท้องโป
กินละลายโป๊ะ คือพามันจ่อยเนาะ
เห็นคนนี้แหละ คือพาทั้งสี่เดือนแทนที่สีแบบมีน้ำมีนวล
อันเซ็กซี่
อันนี้หุ่นดีๆ ยังอยากเซ็กซี่อีก
อืมตัวแม่
ฝนตกแท้
ตัวแม่จ้ะ
ตัวแม่ของแท้หรือเปล่า
เป็นแม่ เป็นแม่แท้ๆแม่ลูกมาแล้วก็แง่แม่
แม่ของแท้
อ่า
เดินมาเลยแหละ
อืม
เนาะน้ำหนักถึงจากกิโลถามอยู่ยังบอกขึ้นเลย
น้ำหนักลง
อ่าตัวเขาก็เห็นคนท้อง
ปกติบริท้องนะสี่สิบเก้าได้ในสี่สิบเจ็ด
อ่าตัวต้องกินหลายๆนะ
แม่นพ่อส่วงอันตอนน่ะตอนทวิตอัน
ถ้า
แพ้ท้อง
แพ้ท้องอันแพ้แห้งกินไม่ได้เลย
แพ้กินบ่ได้
มันก็เลยกำลังเดี๋ยวนี้เริ่มกำลังกินได้แหละอาจจะบำรุงกันมากินอีก
กินหลายๆต้องมีน้ำมีนวลเห็นบ่
ไม่ให้รถ ไม่อยากให้รถแถมอีกปีเดียวครับ
เนาะ โบแมนสิส่วนลิต้าไปประกวดทุเจ้าหักเพิ่งเพิ่งห่วงเนาะ
มา
หวง
ห่วงห่วงแหง
เนี่ยเอาเมียให้ครับ
ได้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 
เดินทางก่อนเด้อ
ได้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 หุ่นหอย
อืมพอได้เพราะใช่
ความสูงได้ก็เจ้าก็สูงร้อยหกสิบกว่านี่ให้ว่าได้บ่เนี่ยเพราะว่าเขาเปลี่ยนกฎเลยได้แต่งงานแต่งงานประกวดได้
อ้าว
เอา
หนูเดซ่า
เรื่องจริงได้ได้
เอาลูกไปประกวด
ได้
หัดถือผ้าประกวดติดบ่ได้ต้อง
เอาทานน้องตอบดิ
ต้องได้
อ่า
อ่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มีสิทธิ์นะ พอหนูสอบสายนี้อยู่แล้ว
อืม
นางก็หูแหละ
เขาเปลี่ยนเปลี่ยนกฎกติกาเนี่ย
อื
ตัวโลก
ม
ตัวโลก อย่างมิดเวอร์มิดเวอร์ยังมีแต่
นางสังขารค่ะ
มิด โอ้ยโอ้โหเพราะว่าเจ๊เจ๊ขาวอินเตอร์ในน้อยหนึ่งนักสังขารเขาบ่ให้คนแต่งงานอยู่แล้วนะสถานต้องสาวบริสุทธิ์บ่
นางสังขารค่ะ อืม แล้วเขาจะห่วงเขาบริสุทธิ์บ่
จงพ่อจึงเอา
บ่ฮู้ได้
บริสุทธิ์
สิบเอ็ดสิบสองปี
นาน
เออบ่รันเห็นได้จะพูดว่าบริสุทธิ์บ่บริสุทธิ์
โอ้โหเอาโอ้โหนะ
อายุน้อยมันกับไม่เสมอไป
อยู่เนาะ
อ่า
เออ
นะพี่
อันเดียวน้อย
สมัยนี้มันบ่ได้ธรรมดาได้
น้อยกา
อืม
เกเรต
ไหว
แรง
แรงเนาะวันแรงเนาะ
เอาโอ้โหเลยจะเบิ่งอะไรครับคุณจ๊ะ
นะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้หากเห็นพวกเสียๆก็เขาจะว่าฮู้นะพวกเสียเขาจะฮู้
อืม
แต่แล้วครับผมเสียแต่แล้วครับเป็นเสียกันแล้ว
อันนี้ก็เสียในว่าที่เสีย ผู้สืบทอด ผู้สืบทอดตลาด
อืม
ต้องเบิดเพราะว่านะ
เจ็ดเพราะเดี๋ยวนี้ครับกำลังเข้าเฮ็ดธุรกิจใหม่กำลังเริ่ม
เห็ดหยังคือเห็นมือหนักเป็นหยังไปจอดอะไรก่อน
ขายทาน
ธุรกิจมืด
ฮะ
ธุรกิจมืด
บ่จอดเล็กจอดหยังเห็ดหยังอะนะ
โอ้ยในประตู
เออให้ประตูอยู่ใส่
อยู่ในสวนน่ะอยู่ในงาน
อันนี้ก็ว่าที่เจ้าของตลาดและเจ้าของฟาร์ม เพราะว่าเป็นสะใภ้สะใภ้คนเดียวในเฮือนสะใภ้คนเดียวตัว
เหรอ มาที่สุดท้าย
เดียว
มาสมมาเนี่ยเนาะใจบุญ
สมัยาไปเมยาเมยาช่วงไหนใจดีดะนางบริกีทีดะ
มา
สมัยก่อนกีทีดะ
บอกขวัญแล้วแล้ว
ว้า ว
สมัยก่อนกินฟรี
แม่งแม่มิกระบอกขวัญเจ้าเลย
เออ สมัยก่อนหันลินไพ่กับริกินกันกับนางนะ
อืม
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ยังไม่ได้กินกับนางจากเถื่อ
อืม
เป็นขาคู่กัน
บ้าจะรุ่นเดียวกันเลยบ้า
แม่ โบนางแก่กว่าสามปีสี่ปี
เอ้ ย
เพราะว่านางหันฮะ
อ่า
อุ้ยจะคันขายดีมือเนี่ยกระใส่กินฟรีอยู่
เอาอีก
มาก็ตอนนี้แหละ
ตื่นกันสามปีก็คือแบบอันนี้เนาะไม่นิกเราเท่าไหนเอา
อืม
ก็บอแต่บอแต่ก่อนเราให้เข่าก็นี่
ไว้
แต่ก่อนเราแห้งเราแห้งเราจอย
อ่า แต่เดี๋ยวนี้เราอยากให้สามี
เราตุ้ยเรามีเนื้อมีหนัง พอนางรวยแหละช่วงนี้แต่
อ่า
แต่ก่อนให้นางว่าวดีกว่าคู่มือนี่นางแบบสบายแล้วฮะ
ไข่บำรุงเด้ไข่บำรุงเด้
โอ้ยเลิศเนาะเอาหน้าจ้าเอาคลิปนี่ไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะ <laughs> เอาแม่ปุ้งเลยอันยังเกาะเขาเอิญยังเกาะคลิปคลิปให้แน่เนาะ
ได้เต็มที่แล้ว
ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง j kaow seno เนี่ยเด้
แล้วก็จะลืมปิ้งไก่เพิ่น
อฝากเป็นกำลังใจให้หมดทุกคนในนี่แหละเห็นช่อง YouTube นะจ๊ะ
เห็นช่อง YouTube คู่โคนเห็นช่อง YouTube คู่โคนนะ
อย่าลืมโฆษณาให้เพิ่นเด้อแล้วก็อย่าลืมห้านปิ้งไก่
เบอร์โค้ช
หันกินไก่แซ่บ
แม่ที่สำคัญ
แซ่บ
แห้ง
แต่เพลงเนาะ
อาชีพหลัก
อาชีพหลัก
มาแต่เด่นต้องไปหันเพิ่นย้อนว่า
ย้อนว่า
แม่กิน
ได้กินฟรี
เพิ่นสิได้กินฟรี <laughs> เมื่อนี้บ่แม่นอยากได้กินฟรีบ่มื้อนี้เอาเงินเป็นหยังมันจังแซ่บไปสินะจังไดกันได้หลายเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดี
มา มาเลย เออไม่เอาเงิน บ๊ายบายจ้า